สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ สามคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้นะครับ ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกจะมีเกมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ให้เลือกเชียร์ทีมอย่างแมนยูไนเต็ดไปได้เลยครับ วันนี้นะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเชรีฟครับทีมจ่าฝูงของศึกมอลโดวาลีกครับสำหรับเกมนี้นะครับแมนยูไนเต็ดเองก็ต้องการเก็บสามแต้มให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เกมแรกในการประเดิมสนามฤดูกาลนี้ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับพวกเขาก็แพ้คาบ้านนะครับดังนั้นเกมนี้ต้องการกลับมาเก็บสามแต้มให้ได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไปครับวันนี้ครับแมนยูน่าจะเน้นแน่นอนนะครับในการจัดตัวผู้เล่นเกมรุกน่าจะใช้เป็นทางซานโชนะครับโรนัลโดแล้วก็แอนโทนีส่วนเกมแดนกลางครับคาเซมิโร่บรูโน่แล้วก็ทางฝั่งของคริสเตียนอีริกเซนนะครับเกมรับวันนี้ครับใช้เป็นลิซานโดมาติเนสจับคู่แฮร์รี่แม็กควายนะครับก็เรียกว่าเกมนี้น่าจะจัดเต็มแน่ๆนะครับสำหรับแมนยูวันนี้พวกเขาจะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเชรีฟซึ่งถือว่าผลงานช่วงหลังเชรีฟก็ทำได้ดีเลยครับแปดเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอนครับสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยขุมกำลังตัวผู้เล่นของแมนยูชุดนี้ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับค่อนข้างสูงและที่สำคัญนะครับสถานการณ์มันก็บีบบังคับให้แมนยูต้องเก็บสามแต้มด้วยนะครับนักเตะของแมนยูหลายคนนะครับก็ต้องการเรียกฟอร์มเก่งออกมาไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างโรนัลโดนะครับคาเซมิโร่ดังนั้นเกมนี้นะครับผมก็เชื่อว่าแมนยูพวกเขาน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มได้แล้วก็ค่อยไปลุ้นประตูที่สองประตูที่สามกันต่อไปนะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์แมนยูไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเรอัลเบติสไปได้เลยครับวันนี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างลูโดโกเลตนะครับทีมจ่าฝูงของศึกบัลแกเรียลีกครับสำหรับทีมอย่างเรอัลเบติสครับเปิดฉากฤดูกาลนี้มาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับพวกเขาลงเล่นทุกรายการไปทั้งหมดหกนัดปรากฏว่าชนะคู่แข่งไปห้าแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับโดยเกมเดียวที่แพ้ก็คือการแพ้กับทีมแกร่งอย่างเรอัลมาดริดนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีมากๆวันนี้นะครับตัวหลักอย่างพวกควนมี่นะครับน่าจะได้ลงเล่นเอนริเก้นะครับวิลเลียมคาวาโยคัวกินซานเชสครับหน้าเป้านะครับอย่างวิลเลียนโคเซ่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันละครับ วันนี้พวกเขานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างลูโดโกเลตนะครับซึ่งถือผลงานก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับแปดเกมหลังสุดทุกรายการนะครับพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความเก่าด้วยประสบการณ์ต่างๆเกมนี้ทางทีมอย่างเรอัลเบติสได้เล่นในบ้านด้วยนะครับพวกเขากำลังมั่นใจก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับเบติสเล่นในบ้านจะเก็บสามแต้มได้แล้วก็ค่อยไปลุ้นประตูที่สองเอานะครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเรอัลเบติสไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างโมนาโกไปได้เลยครับวันนี้นะครับจะเปิดสตัดหลุยเดอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเฟเรนวารอสครับทีมจ่าฝูงของศึกฮังการีลีกนะครับสำหรับทีมอย่างโมนาโกนะครับผลงานก็ถือว่าเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับสามเกมหลังสุดชนะรวดมาก็ถือว่ากำลังกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นักเตะตัวหลักจะนำทัพโดยอเล็กซานเดอร์โกโลวินนะครับและก็ทางเบนเยดแดร์วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเฟเรนวารอสซึ่งถือผลงานช่วงหลังก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับชนะมาห้าเกมติดต่อกันนะครับ เกมนี้นะครับก็ถือเป็นเกมที่สูสีเลยครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโมนาโกตอนนี้กำลังกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งเล่นในบ้านตัวเองด้วยก็เชื่อว่าเกมนี้โมนาโกน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างโมนาโกไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมในค่ำคืนวันนี้นะครับในศึกยูโรปาลีกให้เชียร์ทีมอย่างแมนยูเรอัลเบติสและก็ทีมอย่างโมนาโกนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ